อ่ะอันนี้คือภาพก่อนแต่งนะครับ อ่าอันนี้คือภาพหลังแต่งนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Arm Namsub ถ่ายภาพรถซิ่งนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาแต่งภาพเป็นภาพบุคคลนะครับในแอปมือถือนะครับ อ่าก็คือแอป Lightroom ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม จริงๆแล้วผมเคยทำคลิปประมาณนี้ไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่าคลิปนั้นอ่ะเพลงที่ผมใส่ไปในคลิปนะครับโดนลิขสิทธิ์แล้วโดนปิดเสียงคลิปไปนะครับก็เลยทำให้ เสียงมันหายไปช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำใหม่ คล้ายๆกับคลิปที่แล้วแต่เป็นโทนใหม่แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะแจกเป็นแจกการตั้งค่ารูปที่ผมแต่งวันนี้ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม ไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็โหลดแอปมาได้เลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยมีทั้งใน Android และ iOS นะครับผม โอเค อ่าของผมมันเป็นอัปเดตนะ ก็รอสักครู่ครับ อ่าเพื่อนๆดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็เปิดแอปมาได้เลยนะครับผม หน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะให้เราล็อกอิน เป็น user เข้าไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถผูกกับ Facebook ผูกกับบัญชี Google อะไรพวกนี้ได้นะครับตอนนี้ผมก็ ผูกกับอีเมลผมนะครับผมก็ผูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นเราก็มาเพิ่มรูปภาพกันเลยนะครับผม ปุ่มนี้นะครับปุ่มเครื่องหมายบวกด้านล่างสีน้ำเงินนี้ก็คือปุ่มเพิ่มรูปภาพนะครับ เราก็เลือก จากม้วนฟิล์มจากคลังภาพมาเลย ผมเลือกเป็นรูปนี้ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนนะครับ แล้วรูปก็จะเข้าไปอยู่ในภาพถ่ายทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมเคยใช้มาแล้วนะเพิ่มมาหลายรูปละ ก็ไปที่รูปภาพเลย ก็แต่งภาพนะครับแถบเมนูการแต่งจะอยู่ด้านล่างนะครับผม ที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือสำหรับ คนที่เปิดพรีเมียมนะครับเดือนละห้าสิบเก้าบาทประมาณนั้นนะครับแต่ของผมจะใช้เป็นตัวฟรีนะเพราะปกติผมใช้คอมในการแต่งภาพนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ แอปมือถือนะครับผม เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ แถบหลักๆที่ผมจะใช้นะครับเพื่อนๆก็คือ แสง สี เอฟเฟกต์ แล้วก็รายละเอียดนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ รูปภาพนี้ถ่ายจากกล้อง หก ดี Mark ทู นะครับ เลนส์เป็น ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับรายละเอียดกันก่อนนะครับ ผมจะปรับความคมชัดตรงนี้ขึ้น สิบ นะครับ สิบ เพื่อที่จะให้เรา marking ได้นะ marking ก็คือเดี๋ยวรูปภาพมันก็จะเนียนขึ้นมานิดหน่อย ก็ไม่เกิน สามสิบ ครับ แล้วก็จุดรบกวนไม่เกิน สามสิบ ครับ จุดรบกวนของสีนะครับ ต่อไป สามตัวนี้ไม่เกิน สามสิบ ผมจะประมาณ ยี่สิบ ประมาณนี้นะครับผม ภาพของเราก็จะดูเนียนขึ้น โอเค แล้วก็แถบต่อไปนะครับ แถบ เอฟเฟกต์ ครับ เราจะมาลดความชัดกับลดพื้นผิวลงนะครับ เพราะว่าภาพคนเราต้องการให้หน้าดูเนียนดูใสๆนะครับผม ผมก็จะลดพื้นผิวลง อ่า สิบ ความคมชัดลด สิบ ภาพก็จะดูเนียนขึ้นนะครับ ส่วนตัวลบหมอกควันนี้ก็ ถ้าอยากให้ภาพดูขาวๆให้ ติดลบ ถ้าอยากให้ดูตัดกันมีคอนทราสต์ก็ บวกนะครับ ผมก็จะบวกไปนิดหน่อย เพื่อให้ท้องฟ้าเห็นชัดเห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้ ตัว Vignette ก็คือขอบดำนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะอยากใส่ไหม สำหรับภาพคนผมจะไม่ใส่นะครับผม โอเค แถบ เอฟเฟกต์ ก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ผมจะไปที่แถบแสงก่อนนะครับ แถบแสงเราก็มาดู การรับแสงก็คือความสว่างทั้งหมดของภาพนะครับ คอนทราสต์ก็คือสีขาว ถ้าเพิ่มคอนทราสต์สีขาวจะสว่างขึ้น สีดำจะมืดขึ้นนะครับ ก็จะตัดกันชัดเจน ภาพนี้ผมจะลดนะครับผม นิดหน่อยครับ ประมาณ สิบ กว่าๆ อ่า ตัวไฮไลท์นะครับ ตัวไฮไลท์ก็ จุดที่เป็นแสงสีขาวนะครับผม อ่า จุดพวกเนี้ย ถ้าเรา ถ้าเราลดตัวมันจะ drop ลง อ่า ถ้าเราเพิ่มก็จะสว่างขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ไฮไลท์ผมจะลดลงนะครับ เพื่อให้เห็นก้อนเมฆชัดๆนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับ เงาครับ เงาก็คือจุดที่เป็นเงา อ่า ถ้าลดมันจะมืดขึ้น ผมกดผิด ถ้าลดมันจะมืด ถ้าเพิ่มมันก็จะจุดที่เป็นเงาก็จะสว่างขึ้นนะครับ จุดนี้รูปนี้ผมก็จะเพิ่มขึ้นมาเลย ประมาณนี้ สี่สิบ ส่วนสีขาวกับสีดำก็ตรงตัวเลยครับ สีขาวกับสีดำ อ่ะ นี้ก็แถบแสงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวรับแสงเดี๋ยวผมมาปรับทีหลังนะ เดี๋ยวมาดูความต่างกัน อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนิดหน่อย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ curve อ่า ตรงนี้จะยากนิดนึงสำหรับ อ่า คนที่หัดเล่นใหม่ๆนะครับ ผมเนี่ยนานมากกว่าผมจะใช้เป็นนะครับผม ตัวด้านบนฝั่งขวานะครับ คือสีขาว ตัวด้านล่างคือสีดำ อ่า มันจะมีผลกับสีดำตรงนี้ ตรงนี้จะมีผลกับสีขาว เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาร์กจุดไว้ก่อน ผมจะดึงปลายสีขาวให้ลดลงเพื่อไม่ให้สีขาวสว่างเกินไป แบบนี้ แล้วก็ดึงปลายสีดำขึ้นเพื่อให้มันไม่ดำเกินไป เพื่อให้สีดำไม่ดำเกินไปนะครับ แบบนี้ อ่ะ ก็ปรับ ปรับได้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับของสีแดงด้วย สีแดงมันจะตรงข้ามกับสีเขียว แบบนี้ แดงกับเขียวนะครับ ผมจะดึงให้มันออกโทนเขียวๆ เหมือนสไตล์แต่งภาพ อ่า รับปริญญาจะออกตุ่นๆนิดหน่อย จุดที่เป็นชาโดว์ประมาณนี้ สีอื่นผมจะไม่ทำนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู ภาพเราเริ่มมีมิติตรงนี้ เห็นไหมครับ เริ่มมีโทนแล้ว ต่อไปนะครับ แถบสีครับผม แถบสีนะครับ ตัวอุณหภูมินะครับผม ถ้าไปทางซ้ายติดลบ จะเป็นทำให้ภาพดูเย็นขึ้น ถ้าไปทางขวาจะทำให้ภาพดูอุ่นนะครับ เดี๋ยวภาพนี้ผมต้องการให้ภาพดูเย็นๆ ผมก็จะติดลบประมาณ สี่ ห้า ห้า ประมาณนี้ ภาพก็จะออกสีฟ้าๆนะครับ จะดูเย็น ส่วนความสดของสีก็เพิ่มนิดนึงครับ ความอิ่มนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ต่อไปมาดูที่ Mix ครับ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นกลมๆสี กดเข้าไปเราจะสามารถปรับสีได้ทุกสี อ่า มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวฟ้า น้ำเงินม่วง ชมพูนะครับ อ่า แล้วก็มาดูว่าในภาพเรามีสีอะไรบ้าง ภาพคนนะครับ หลักๆที่ผมใช้คือนี่สีส้มครับ สีส้มจะกระทำต่อผิว อ่า อยากให้ผิวดูขาวขึ้น ให้มาเพิ่มความสว่างของสีส้ม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หน้าดูขาวขึ้น อ่า แล้วก็ลดความอิ่มลง หน้าแบบก็จะดูขาว อ่า สีแดงนะครับผม สีแดงส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาพผู้หญิงก็จะมีผลกับริมฝีปากนะครับ อ่า ก็จะเพิ่มความสว่างเพิ่มความอิ่มมานิดหน่อยนะครับ สีเหลืองผมจะลดลงนิดนึง ส่วนสีเขียวนะครับ โทนรับปริญญาก็จะออกเขียวเข้มๆ แบบนี้ ประมาณนี้ สีฟ้าครามนะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็นเกี่ยวกับท้องฟ้าเลย อ่า ผมจะให้ออกเฉดสีลบนิดหน่อยเพื่อให้ออกมาทางสีฟ้าแล้วก็ อ่า เพิ่มความอิ่มแล้วก็ลดความสว่างลงนิดนึง ท้องฟ้าก็จะดูเข้มขึ้น ประมาณนี้ อ่า ส่วนสีอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรครับ อ่ะ เมื่อได้ภาพประมาณนี้แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าภาพเนี่ยมืดเกินไป อ่า ผมจะไปเพิ่มแสงสว่าง คือการรับแสงนะครับ มาที่ตัวแสงแล้วก็เพิ่มแสงขึ้น บวก สี่สิบ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูภาพก่อนกับหลังนะครับผม อ่า อันนี้คือภาพก่อนแต่งนะครับ อ่า อันนี้คือภาพหลังแต่งนะครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆ แอปมือถือนะครับผม ทำได้ขนาดนี้แล้วแอปเนี่ยเราสามารถใส่ลายน้ำได้ อ่า แล้วก็ส่งรูปภาพออกไปโดยที่ไฟล์ไม่แตกนะครับ รูปภาพก็ยังคงความคมชัดอยู่เหมือนเดิมครับ อันนี้ภาพชัดนะ เมื่อเรา Export ออกไปภาพก็ยังคมชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แอป Lightroom โอเค เดี๋ยวผมจะส่งออกละ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนเครื่องหมายเซฟเนี่ย อ่ะ แล้วก็มาดูที่ส่งออกไปยังม้วนฟิล์มนะครับ ให้เพื่อนๆดูมุมขวานะครับ เดี๋ยวตั้งตามผมเลยนะครับ ตัวประเภทไฟล์เป็น P อ่า เจ พี จี ก็คือ JPEG นะครับ ตัวประเภทไฟล์ ขนาดนะครับ ถ้าเราใช้ในการลง Facebook นะครับผม ด้านยาวก็คือ สองศูนย์สี่แปด นะครับ อ่า ขนาด สองศูนย์สี่แปด คือจะสามารถเอาไปลง Facebook ได้ คือชัดที่สุดแล้วนะครับผม คุณภาพผมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครอยากใส่ลายน้ำก็จิ้มตรงนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ไม้ที่กำหนดเอง ใครจะพิมพ์เป็นข้อความได้นะครับ หรือใส่เป็นกราฟิก แล้วก็ไปเลือกรูปภาพมาได้ อ่า ใส่เลือกตำแหน่งอะไรได้หมดนะครับ โอเค ผมจะยังไม่ใส่นะลายน้ำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะส่งรูปออกไป อ่ะผม Export ภาพออกไปแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าความคมชัดของภาพเนี่ยจะยังคงอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปที่คลังภาพเลย เป็นภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับ ภาพก็ยังคมอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแจกนะครับ การตั้งค่าพวกนี้นะครับ ที่ผมได้แต่งให้เพื่อนๆดูวันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าเพื่อนๆต้องทำยังไงนะครับ ในการเอาการตั้งค่าผมไปใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ เพื่อนๆคลิกไปที่ลิงก์แล้วดาวน์โหลดไฟล์ ดี เอ็น จี ที่ผมแปะไว้มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมโอเคครับ เมื่อเพื่อนๆ อ่า copy ลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดมาที่เบราว์เซอร์ Google Chrome หรือว่า Safari ก็ได้นะครับ แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล วางลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ลงไปแล้วกดค้นหานะครับ มันก็จะเปิดมาเจอรูปภาพแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดไปในมือถือของเพื่อนเลยนะครับอ่า ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยมาที่แอป Lightroom นะครับ แล้วก็กดเพิ่มรูปภาพครับ ไปรูปภาพที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เป็นไฟล์ ดี เอ็น จี ก็คือไฟล์นี้ เป็น อ่า มันจะขึ้นเป็นดำๆแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพิ่มมาเลยนะครับ เพิ่มมาเพื่อนๆก็จะเจอรูปภาพที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ กดเครื่องหมายถูกครับ อ่า เพื่อนๆจะได้รูปภาพไฟล์ ดี เอ็น จี แบบนี้นะครับ ที่มีการตั้งค่าของผมอยู่นะครับ แล้วเราจะใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ก็เพื่อนๆก็ไปเพิ่มรูปภาพของเพื่อนๆมาปกตินะครับ อ่า ผมได้เตรียมรูปภาพไว้สองรูปนะ อ่า ผมเพิ่มมาสองรูปภาพ เป็นภาพนี้นะครับ กับภาพนี้ อ่า เวลาใช้นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ไฟล์ ดี เอ็น จี ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดและเอาลงมาใน Lightroom แล้ว กดที่จุดสามจุดด้านบนมุมขวานะครับ มาที่คัดลอกการตั้งค่านะครับ อ่า ให้เพื่อนๆเลือกว่าจะคัดลอกอะไรบ้างนะครับผม ผมก็เลือกที่โปรไฟล์ แสง สี เอฟเฟกต์ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงที่แสงก่อนนะครับ ผมจะเอาการรับแสงออกนะครับ เพราะว่าภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยความสว่างของภาพไม่เท่ากันนะครับ ผมจะเอาการรับแสงออกก่อน โอเค แล้วผมก็กดถูก ก็จะคัดลอกการตั้งค่าไฟล์ ดี เอ็น จี ของผมมาแล้ว แล้วก็ไปรูปภาพที่เพื่อนๆจะแต่งเลยนะครับ กดที่จุดสามจุดมุมขวาเหมือนเดิมครับ มาที่วางการตั้งค่านะครับ อ่า การตั้งค่ารูปเมื่อกี้ก็จะถูกวางมาในรูปนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้คือก่อน อันนี้คือหลัง การตั้งค่าก็จะเป็นการตั้งค่าที่ผมแต่งเมื่อกี้เลย แบบนี้ แล้วมาดูที่การรับแสง ว่าเรารูปภาพของเราสว่างหรือมืดเกินไปนะครับ ก็ปรับได้เลย แบบนี้ อ่ะ ไปอีกรูปนึงก็กดเหมือนเดิมเลยครับ วางการตั้งค่า อ่ะ เพื่อนๆก็จะได้แบบนี้ อ่ะ รูปนี้หน้าแบบมืดไป ผมก็มาเพิ่มเงา แบบนี้ แล้วก็การรับแสงนิดหน่อย แบบนี้ เพื่อนๆก็จะได้โทนเดียวกับที่ผมแต่งวันนี้เลย โอเค โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับ ผมยังไงผมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ คลิปเทคนิคดีๆในการถ่ายภาพในการแต่งภาพนะครับ ก็ใครไม่อยากพลาดคลิปให้กดกระดิ่งไว้เลย โอเคครับ วันนี้ผมก็จะฝากไว้แค่นี้ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการถ่ายภาพแต่งภาพนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ